คุณเอ๋คะเมื่อวานหนูไป consult หมอชเวมาค่ะ เขาบอกให้หนูใช้เนื้อเยื่ออ่อนหลังใบหูอะค่ะ หนูไม่เคยได้ยินเลยอะคุณเอ๋มันคืออะไรอะคะ
เอางี้ฉันเทียบให้เธอสามอย่าง อันดับแรกก็คือกระดูกอ่อนใบหู เนื้อเยื่อหลังใบหูที่เธอไม่ค่อยได้ยินนี่แหละ แล้วอย่างนึงคือเนื้อเยื่อเทียมสมัยโบราณเขาจะเอากระดูกอ่อนใบหูอะจากด้านหลังหู ซึ่งหลังหูก็จะมีความแบบแหว่งฉันก็เคยเป็น ตอนนี้คุณหมอเก่งๆส่วนใหญ่ก็จะใช้กระดูกอ่อนของใบหูจากด้านในแทน ข้อดีก็คือมันเป็นของร่างกายตัวเอง มันจะไม่มีการแพ้แน่ๆน้อยมาก คือเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะแพ้หลังหูของตัวเองอะแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดูเป็นธรรมชาติ มันก็นุ่ม แล้วก็รูปทรงมันก็ดูโค้งๆแบบนี้ ข้อเสียก็คือ ถ้าสมมติว่าเธอเป็นคนที่จมูกสั้นเนื้อเธอเยอะเนื้อเธอหนาจมูกชมพู่เนี่ยจริงๆปกติกระดูกอ่อนหลังใบหูคุณหมอก็จะใช้ combine กันกับไอ้กระดูกข้างในจมูก ถ้ากระดูกข้างในจมูกน้อยอ่อนแออะหมอเขาอาจจะแบบไม่ได้ใช้แล้วก็มาใช้หลังหู หลังหูเธอก็น้อยอ่อนแอจมูกเธอก็หนาเนื้อเธอก็หนาหนังเธอก็หนามันก็ยืดไม่ออกถ้าเกิดว่าเธอปลายจมูกยาวอยู่แล้ว slim อยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เธอใส่เข้าไปมันก็สวยดีกำลังดี แต่ข้อเสียก็คือมันไม่สามารถทำให้โด่งพุ่งได้แล้วก็สามารถยืดปลายคนที่หนังหนาเนื้อหนักได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขนาดมันขนาดมันก็มีจำกัดก็ขนาดความแข็งแรงก็น้องใครดื้อก็แข็งหน่อยใครไม่ดื้อก็นิ่มหน่อยอะไรประมาณนี้แหละอันถัดมาเนื้อเยื่ออ่อนหลังใบหูมันเป็นเนื้อเยื่อบางๆอยู่ข้างหลังใบหู เคยเห็นหมอจุนใช้แบบไม่กี่เคสก็คือน้อยมากลูกค้าก็เลยไม่ค่อยรู้จักมันเป็นแค่เนื้อเยื่อบางๆเธอมันไม่ได้สามารถทำการเสริมได้แต่ว่าเหมือนหมอเอามารองอีกทีนึงสมมติว่าใช้กระดูกอ่อนใบหูแล้วก็ใช้เนื้อเยื่ออ่อนหลังใบหูมาทับอีกเพื่อไม่ให้มันเห็นขอบเธอนึกออกไหมมันจะมีบางเคสที่ต่อให้เราใส่ปลายกระดูกหลังหูเข้าไป มันก็จะดูเป็นกลมๆแล้วคนไข้ก็จะกังวลเพราะว่าเห็นเป็นวงกลมอยู่ตรงปลายอ่ะถ้าสมมติเธอเอาเนื้อเยื่ออ่อนหลังใบหูมาปิดทับมันก็จะช่วยให้มันเนียนๆขึ้นก็คือเห็นขอบของกระดูกอ่อนหลังใบหูน้อยลง มันก็คือเป็นแค่เก็บความเรียบเนียนไม่ได้ใช้ที่จะทำให้มันแบบว่ายืดปลายหรือว่าโด่งขึ้นอันสุดท้ายและท้ายสุดใช้กันเยอะอยู่คือเนื้อเยื่อเทียม แน่นอนเนื้อเยื่อเทียมมันไม่ใช่ของของเรา ข้อเสียก็คือมันก็อาจจะทำให้เราแพ้ได้ แต่ว่าน้อยมากที่เจอว่าแพ้นะคะ คนไข้ของพี่ที่ทำไปยังไม่เคยมีใครแพ้เนาะ ข้อดีก็คือมันสามารถสร้างรูปร่างที่ชัดเจนได้ เนื้อเยื่อเทียมอะใส่ตรงสันก็ได้สำหรับคนที่ไม่อยากได้สันที่เป็นซิลิโคนหรือว่าเคยอักเสบติดเชื้อมา แล้วก็ใส่ตรงปลายก็ได้ แต่ว่าใส่ตรงปลายคุณหมอก็ต้องเก่งนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูเป็นแบบอ้วนๆกลายเป็นจมูกชมพู่ไปอีก ถ้าสมมติว่ามันแพ้หรือว่ามันไม่โอเคอย่างเงี้ยก็ต้องผ่าตัดออกเพราะมันไม่ใช่เนื้อเยื่อของเรา แต่ว่าก็ใช้กันเยอะค่ะในวงการแพทย์ แล้วก็คนไข้พี่ใช้เนื้อเยื่อเทียมมาเยอะ ไม่รู้เกิดจากความโชคดีหรืออะไร แต่ว่ายังไม่เคยมีใครแพ้เนื้อเยื่อเทียมเลยถ้าถามพี่พี่ว่ากระดูกซี่โครงบริจาคแพ้เยอะกว่าเนื้อเยื่อเทียมจากเคสของคนไข้ของตัวเองนะจ๊ะดังนั้นเธอก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเนื้อเยื่อหูที่เธอบอกเนี่ยมันเอาไว้เคลือบปกคลุมปลายจมูกหรือส่วนต่างๆของจมูก เพื่อให้มันไม่เห็นข้อต่อหรือข้อต่อน้อยลงแค่นั้นเอง
ขอบคุณมากเลยค่ะสงสัยต้องไปเตรียมทำละ